เขียวใหญ่หรืองามเมืองย่านะครับเนาะ
ลงแล้วได้ลงแล้วได้
เอานะ
โอ้ตาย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 
อืม
แซ่บอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับพาเมืองหมูม่วงอีกแล้วครับ มากับผู้จัดการคือเก่าครับถือมีดพร้อมอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วง ทดลองชิมต้นบกม่วงครับต้นไหนแซ่บบ่แซ่บจะที่ได้หูจักนะครับเนาะ ต้นนี้เป็น บักม่วงเขียวใหญ่ครับ เขียวใหญ่หรืองามเมืองย่านี่นะครับ อาจจะจำผิดครับแต่ว่าน่าจะแม่นนะครับเนาะเบิ่งหน่วยครับสังเกตหน่วยครับ เดี๋ยวผู้จัดการมันก็จะชิมคือเก่าครับ
ไม่ได้ดีเนาะบาท
เบิ่งหน่วยครับ
แล้วลูกไหนดีอ่ะอยากชิม
เดี๋ยวจะหาหน่วยแซ่บๆให้ผู้จัดการขึ้นไปปาดให้เบิ่งครับ บกม่วงนี่เพิ่นหลายซื้อนะครับเนาะบางคนก็ว่าเขียวใหญ่บางคนก็ว่างามเมืองย่าครับ พูดนะผู้จัดการเดี๋ยวให้ผู้จัดการชิมให้เบิ่งครับหน่วยทั้งเทิงพุ่นนะ
เลยอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
อู้อย่าไปซิมข้างใต้เห็นบ่แซ่บทั้งเทิงมันจังแซ่บขึ้นไปเลยพุ่นนะ
งาหาหักมันต้องพันเพศเลย
เอาเบิ่งครับเอาเอา หักบ่เนาะบักม่วงผมเอา เออเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปจะกินมาหน่อยนั่น
ได้อยู่นะ
แต่ว่าหน่วยนั่นน่ะไปจะแซ่บก็หมดแล้ว
เอาปะ
เอา
เอาเลย
เอาเลย เออ
กินคาต้นเลยนะ
เอาเลยปาดเลย
เพิ่งใจเย็นมางาบกติพาหักของงาม
บ่หางดอกมันเหนียวอยู่ม่วง
แต่ว่ากรอบกรอบ
ฮะ
กรอบดี
กรอบอีกแล้ว
เออ
อู้เสียงดังกับพอผิดเลยครับ ชิมเดี๋ยวล่ะ ชิมให้พี่น้องเบิ้งเป็นยังไงบอกรสชาติเพิ่นไป เขียวใหญ่หรืองามเมืองย่าครับ
เปรี้ยวนิดเดียวมันมัน
เปรี้ยวมัน ถือว่า
อร่อย
ถือว่าอร่อยครับเขาว่า
กรอบกรอบ
กรอบพร้อมเอามาชิมน้ำเนื้อสนะ
ให้ลงความไปได้บอก
ห่วย คือกินมาเบิร์ดเขาทีม
บ่แม่นมันเป็นอย่างเด้ออย่างหลายๆ
เอามันเป็นอย่างมันสดๆนะครับเนาะ ไม่ได้ล่างครับนี่ครับ
อย่างแต่ไม่เป็นหรอก
มันเป็นอย่างครับผมมีวิธีครับเอายางออกครับอุ้ยเดี๋ยวด้วยครับกล่องมันของ เอาลงมาไหมตัดลงมาครับ
ให้ลงมาได้
อืมลงมาต่ำๆหนึ่ง
ให้ลง
นี่ครับ เขียวใหญ่หรืองามเมืองย่านะครับเนาะ
ลงแล้วได้ลงแล้วได้
เอานะ
โอ้ตาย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 
อืม
แซ่บอยู่
ออกมันๆครับ แต่รสชาติบ่ค่อยเข้มข้นมันไดผมว่า
มาแล้ว
ไหน รสชาติว่าเข้มข้นครับมันกับมันอยู่
นี่มาดึงเลย
ถือว่ากินง่ายครับ
แต่ยางมันเยอะนะ
มันสดเนาะครับมึงยางย่อยอยู่เลยครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับแดงจักรพรรดินี่ผมว่าแดงจักรพรรดิแซ่บเนาะผู้จัดการว่าบ่ แต่ว่าอันนี้มันกินง่ายครับมันรสชาติออกจืดๆจังหน่อย นี่ครับ หน่วยปีนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับเนาะกับบ่ได้ติดเบิดต้นมันไดครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้
นี่แหละมันก็เออ
งามอยู่ครับ
หน่วยมันใช้ได้อยู่หน่วยมัน
โอเคคลิปนี้ สั้นนี่ครับผมพามาเบิงบกม่วงเขียวใหญ่หรืองามเมืองย่านะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ารับชมขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ